สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร iceland Channel ค่ะ วันนี้มาช่วยเขาตัดหญ้า <laughs> ช่วยกันตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าเกลี้ยงเลยนะคะ เนี่ย แดดดีมากเลยค่ะ แดดดีโอ้โห
นี่แล้วพอมาเตือนนะมืดมืดแบบนี้กับแม่คุณแม่มากก็ได้ ตากแดดมืดมืดแบบนี้ เปิดหายหายไปกับ
มีผู้บ่าวมาตัดหญ้านะคะ เนี่ย
ตากแดดตั้งแต่มืดมืดนี้จ้ะ
ตัดหญ้าเกลี้ยงเลย แดดดีจริงๆเลย
สายยางอยู่เลย
ต้นไม้มีต้นไม้ที่เรียกชื่อต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีลูกแบ มีต้นอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย แดดดีมากเลยดูนู่นนู่นเขาตัดต้นหญ้า ตัดหญ้า ของหลวงนะคะ ของหลวงเขาทำ มีต้นแบ มีลูกแบ มีคนสวน คนสวนตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าวันนี้ ตัดหญ้าสิเกลี้ยงเลย เราก็เลยมาทำ YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะที่ไทยนะคะ วันนี้แดดเหมือนไทยเลยร้อน ร้อนเหมือนไทยเลยค่ะ สวยงามแต่แลมแตง แดดดีจริงๆเลยค่ะวันนี้ แดดดีมากเลย แดดจ้าร้อน ต้นแบรบเปียต้นแบรบเปีย อันนี้แบรดำ เก็บกินได้เลยนะคะเนี่ย หวาน แบรดำ หวานมาก ขยันจังเลยเนาะช่อง ฮู Channel ช่องฮู Channel ขยันจังเลย จะนู่นยายฮู Channel เนี่ยดูเอาสายไป เอาสายไปเสียบน้ำแล้วนะคะเขาจะฉีดน้ำ รด ผัก ติดตามช่องยายฮู Channel ด้วยนะคะ ยายฮู Channel เปิดน้ำแล้วค่ะน่ะ
เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำแล้วจะลดผักมา
จะรดผักแล้วตามมาดูเลยนะคะ
ลดผัก ฉีดเลยเอ็นนั่งน้อยฉีดเลย
อืมมีคนช่วยอีก นี่นะคะสวนผัก สวนครัวของช่องยายฮู Channel ช่องอัมพร iceland Channel ตามไปดูนะคะ สวนผักสวนครัว วันนี้อากาศดีมาก
อัน
อากาศดีมากค่ะวันนี้เดินมาดู
อัน
สวนผัก
เล่มเล่มมาเล่มมาอันนั้นอันอันขนาดที่ที่เล่มมันเหลือย้ายเฮ็ดขนาดที่ไว้อัน
นี่ค่ะนี่ค่ะ สวนผักช่องยายฮู Channel เรามาถ่ายทำผักนะคะรดผักแดดออกเปรี้ยงๆปังๆแดดเหมือนไทยเลยนะคะ วันนี้พิเศษมากค่ะแดดดีดี
วันนี้อากาศด
วันีนี้อากาศดีมากค่ะร้อน ร้อนเป็นปกติเลยวันนี้เนาะ
ไงบ่มันก็คิดว่า
ไหน
รดผัก
อันนั้นปลูกก้อนมันก็ใหญ่เป็นซ้ำนั่นแหละเนาะ
มันฉีดผัก
แต่มันสูงเนาะ
นั่นแหละมันเหี่ยวถึงเป็นซ้ำแล้ว
มันเหี่ยวมันสัตว์ตรงลง
อันนี้บ่ได้ขายจังไงเยอะมีตลกตื่นให้เขา อันนี้อะไรอีกตลกเอาแน่
ดูนะคะเขาฉีดผัก
เอาไปกินหลายๆเที่ยอย่าเอาไปเที่ยเดียว
เนาะเอาไปกินนั่นเนาะเอาไปใส่อันฟิตไว้ล่ะ
บ่หากเด้อหนูไปใส่สิ
เอาใบก็ใส่ฟิตได้ได้ล่ะ
ใส่ได้อยู่แต่ว่าเอาไว้นี่ก่อนนี่ค่ะ
อืมจะลบแถมมือ
กลับกล้องมาให้ดูแล้วนะคะ
อื่นมื้อนี้ ของมาแล้วอีนี่
มีผักชี
อื่นมื้อแบบนี้ตัวค่ะ
ลังเนี่ย
เจ้าอันสั่งให้แต่อันนี้
ยายฮู Channel รด
เจ้าสั่งแต่ผักอันกา
ผักค่ะ
กับน้ำจิ้ม
น้ำจังเอาไปทำจนมันใหญ่ซะก่อน
อืมอืมอันนี้ก็ดีละกับยายห่อนคนละเครื่องกับยายห่อนก็ดี
รดผัก
มันใหญ่ล่ะ
อืม
มันสิได้น้ำหนักแล้วคั้นมันก็ดี
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่าคันนั้นมันแก่หลายมันคันมันบ่อ่อน ผู้ลางคนก็ว่า เอาพวกมากมันนะ
บ่คันแก่จน มีซองดอกมันก็บ่อ่อน อันนี้มันน้อยโพด
เออมันน้อยแห้งเดี๋ยวพอดีกับกินกับป่นนะ
แม่น
กินกับป่นปูแซ่บขนาดนี้
กินบักปนบักแซม
โอ้ย
เหลือช้างกินแต่อีเบิด
เป็นแบบมั่งค่ะ
งามงามงามจริงๆเลยผักชีงามมากเลยค่ะ
วานปุ๋ยให้มันหมู่บ้านเลยสิ ปลูกอยู่บ่นาเดียว
การปลูกผักหน้าซัมเมอร์ นี่ปลูกรอบที่สองแล้วนะคะน้า คะน้ารอบที่สองแล้วนะคะ รอบแรกเราก็ทำ ผลผลิตได้เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยเขาจะคลุมไว้อย่างนี้นะคะ คลุมให้มันเหงื่อออก ผักชีจะได้สวยๆ รอบที่สองแล้วนะคะปีนี้ปลูก นี่กำลังเพาะใหม่นะคะ เนี่ยกำลังเพาะใหม่ค่ะ ผักกาด